สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้รายงานน้ำหลากนะครับ ผม อยู่ที่สวนยางเหมือนเดิมนะครับ ผมคอยน้องที่สวนยางนะครับ เมื่อกี้ได้ฝนตกมาเฮือกหนึ่งครับ แล้วก็ได้หยุดไปแล้วล่ะครับ นี่ครับ ทำให้เกิดน้ำไหล มาเต็ม เขาเรียกลำธารนะครับ ผมลำธาร ไหลมาทางนี้นะครับ ดูต้นกล้วยครับ ท่วมต้นกล้วย มันก็จะมีน้ำที่จะไหลมาฝั่งนี้นะครับ น้ำนี่เยอะมากเลยครับ มวลน้ำ แต่ตอนนี้ฝนก็ได้หยุดไปแล้วล่ะครับ นี่เรามาดูมวลน้ำของเรานะครับ ดูสิครับไหลแรงมากเลยนะครับ ดูสิครับโอ้บรรยากาศน่าเล่นมากเลยครับ น้ำลงไปไม่รู้จะขึ้นมาได้หรือเปล่านะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าอ่างที่มีหินนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นสวนยางนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นสวนยางนะครับ บรรยากาศธรรมชาตินะครับ เป็นอีกหนึ่ง สถานที่ท่องเที่ยวเลยนะครับ ถ้า น้ำมันมาแรงมากเลยครับ นี่ครับ ดูสิ เหมาะกับการเล่นน้ำนะครับ ใครที่ชอบแนว ranger ก็มาเล่นได้นะครับนี่ นี่ครับ โว้ มวลน้ำนะครับก็จะไหลลงไปทางโน้นนะครับ อุ้ย ไหลลงไปทางโน้นนะครับ ข้างบนก็จะเป็นสวนยางนะครับพี่น้องครับ นี่ครับไหลมาทางนี้ครับ นี่ ไหลต่อมาทางนี้ บรรยากาศสดๆเลยครับนี่ยางของเราอยู่ตรงนี้ นี่ครับ ไหลจากนู่นจากทางนู้นมานี่นะครับ เรามาให้ดูทางน้ำไหลครับ นู่นไหลยาวไปนู่นแล้วก็อ้อมไปนู่นนะครับ นี่ครับ ไหลมาทางนู้นตรงนี้นะครับกรีดยาง ได้บรรยากาศเลยทีเดียวนะครับผมบรรยากาศ น้ำไหลครับ ถ้าใครไหลมาจากนู่นก็ไหลลงมาทางนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะพามาดูคลอง มาทางนี้ครับโซนนี้ครับ นู่นไหลไปนู่นเลยครับ ไหลไปนู่นเลย ยาวนะครับ น่าจะมีปลาแล้วครับทีเดียว น่าจะมีปลาเยอะอยู่นะครับเพราะว่าเราไม่ได้ดัก ตะข่ายขาว แยงผ้าแยงครับ ไหลลงไปนู่นแล้วก็ลงนาเลยนะครับผม นี่ครับทางนี้ก็ไม่ค่อย เยอะแล้วครับปกติน้ำจะขึ้นมาถึงข้างนี้เลยนะครับ